แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ใครที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตรับ 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐไม่สำเร็จรีบทำ3วิธีนี้ ภายใน 15 กันยา 2567 นี้ค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ OGA Thailand เผยว่าหากประชาชนที่ลงทะเบียนเพื่อร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตรับ 10,000 บาทบนแอปพลิเคชันทางรัฐไม่สำเร็จ ให้ทำการแก้ไขข้อมูลได้ 3 วิธีดังนี้ 1. กรณีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ก็จะมีตัวอย่างที่ขึ้นอยู่ในรูปเลยค่ะ หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มกรอกข้อมูลอีกครั้ง แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนและกดแก้ไขข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง กรอกเลขหลังบัตรประชาชนแล้วกดยืนยันการสมัครอีกครั้ง 2. กรณีรูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ได้ หากระบบแสดงว่ารูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้ง อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่าน 3. กรณีข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูล ทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้ง แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนและกดแก้ไขข้อมูล อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่าน โดยท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้ภายในวันที่ 15 กันยายน 2567 เท่านั้น ทั้งนี้หากท่านทำการลบแอปพลิเคชันทางรัฐไป โดยที่ยังไม่ได้ทำการสมัครสมาชิกแอปพลิเคชันทางรัฐก่อน จึงจะสามารถแก้ไขข้อมูลและตรวจสอบสถานะของตนเองได้ตามปกติค่ะ